สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ กับทีมงานปริญญาช่างครับผม มื้อนี้เราอยู่ที่ไซต์งานสุขุมวิทครับ หลังจากอาทิตย์ก่อนที่เราเก็บงานชั้นสามเสร็จแล้วครับ มื้อนี้ได้ลงมาเก็บงานที่ชั้นสองครับ สานต่อครับผม สิไล่ส่งงานลูกค้าครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทำสีเฟอร์นิเจอร์ก็ติดต่อได้เลยครับ Facebook แผนลาวาครับผม หรือว่าสิเพจทีมงานปริญญาช่างครับ เบอร์โทรครับผม ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง ห้า เก้า แปด ห้า เจ็ด ครับ ตัวนี้จะเป็นผนังสีพ่นเบอร์ แปดสองหกศูนย์ ครับ ตัดด้วยครับ ตู้ไม้วีเนียร์ครับผม สีน้ำตาลตัดขาวครับ สวยๆครับผม ตัวนี้จะเป็นงานแก้ที่ช่างใหม่มาเปลี่ยนผนังใหม่ครับ น้ำรั่วครับ เราก็สิไล่เก็บให้มันเสร็จภายในมื้อนี้ครับผม เพื่อสิส่งงานลูกค้าในวันที่ สิบสาม ครับ ของชั้นสองครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานปริญญาช่างครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ